เห็นมีแต่แม่ค้าไก่ย่างเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็นี่แหละครับเจ้านายผม คุณเปิ้ล เจ้าของตึกเช่าครับ
อะไรนะครับ
ร้อนจังเลยนะแกวันเนี้ย
อืม
น้ำมาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออปาไอ้ที่ร้านที่เราไปมาแกว่าเมนูใหม่ของวันเนี้ยรสชาติเป็นไงบ้างวะ
อืม ฉันว่าก็ดีนะรสชาติเข้มข้นดีแล้วก็ไม่หวานเกินไปด้วย
เดี๋ยวไว้ฉันไปลองมั่ง เออ ว่าแต่ เห็นเปิ้ลบอกว่าทำธุรกิจอะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ไม่แกไม่นัดมันมาด้วยอะ
ก็ฉันน่ะโทรไปหายายโบมามันน่ะบอกว่ามันเจอยายเปิ้ลขายไก่ย่างแถวตลาดนู่น
จริงดิ ไม่เป็นงั้นอ่ะ เออ ก็ว่าอยู่นะว่าไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยอ่ะ สงสัยจะ อายพวกเราสองคนนะ
ฉันก็ว่างั้นนะแก นี่ งั้นเราอะไปหามันดีไหม ฉันอยากเห็นยายเปิ้ลน่ะมันจะทำหน้ายังไงเวลาเจอพวกเรา อีกอย่างอะตึกที่ฉันจะเช่าอะก็อยู่แถวนั้นด้วยจะได้ไปคุยเรื่องสัญญาทีเดียว
ไปดีป่ะ
ไป
ไก่ย่างจ้า ทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะจ๊ะ มาซื้อกลับไปกินที่บ้านกันได้เลยนะจ๊ะ
โอ้โหหอมจังเลยแม่ค้างั้นอันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
อ่ะอันนี้ไม้ละสิบบาทแล้วก็อันนี้ไม้ละสิบห้าจ้ะ
อืมงั้นผมเอาวันเนี้ยสามไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
ได้เลยจ้า
ขายดีไหมครับวันเนี้ย
ขายดีอยู่นะก็มาเรื่อยๆแหละลูกค้ายิ่งช่วงเย็นเนี่ยเต็มเลย
โอ้โห เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาทอันนี้ครับ
ค่ะ
พอดีครับไม่ต้องทอนนะ
จ้าขอบคุณมากจ้า
เอาเปิ้ล
อ้าว
ขายไก่อยู่นี่เองนี่พวกฉันตามหาแกทั่วนะขายไก่เป็นไงบ้าง
ขายดีอยู่แกก็ได้เรื่อยๆน่ะว่าแต่นี่พวกแกเป็นไงมาไงเนี่ย
ก็จะมาดูว่าแกขายไก่จริงไหมอ่ะเห็นเพื่อนก็พูดกันฉันก็เลยมาดูให้เห็นกับตา
ก็จริงนะสิแกว่าแต่แกจะกินอะไรอ่ะ
ไม่ล่ะฉันไม่ได้มาซื้อไก่ พอดีว่าฉันอ่ะแวะมาคุยกับเจ้าของตึกแถวนี้อ่ะ พอดีว่าฉันจะเปิดบริษัททัวร์น่ะ
ดีจังเลยนะแกแล้วนี่แกไปดูตึกดูค่าเช่าหรือยัง
คุยเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอเซ็นสัญญาน่ะ
เออแล้วตึกที่แกเช่าเนี่ยแกเช่าเดือนละแสนเลยเหรอปา
ก็ใช่นะสิแก ทำธุรกิจเนี่ยมันต้องใจถึง จะให้มันนั่งขายไก่วันละร้อยสองร้อยแบบยายเปิ้ลเนี่ยไม่พอกินหรอก
อืมเปิ้ล ฉันว่าแกเนี่ยไปทำงานเป็นลูกจ้างปลาดีกว่านะทำงานจะได้สบายใจแถมเงินเยอะกว่าด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะแก ฉันน่ะขี้เกียจลำบากแต่งตัวสวยๆ ฉันว่าฉันขายไก่ย่างแบบนี้นี่แหละ ดีแล้ว ฉันชอบ
งั้นก็ตามใจแก ไปกันเถอะเบนก็
อืมงั้นไปก่อนนะเปิ้ล
เอาแล้วนี่แกไม่เอาอะไรสักหน่อยเหรอ
ไม่เอาอ่ะโอนจ่ายแกไม่มีสแกนเนี่ยเหรอ
เออ
อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้า
ครับ
เอ๊ะนี่ใช่คุณปลาที่โทรมาคุยเรื่องเช่าที่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะพอดีว่าปาเนี่ยอยากได้ตึกตรงซอยสามนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยแพงไปหน่อยอะค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดว่ามันแพงไปสำหรับคุณปลาเนี่ย ลองดูที่อื่นไหมครับ เรามีตั้งหลายที่นะ
ไม่ดีกว่าค่ะพอดีปาอยากเช่าตรงซอยสามนะคะสะดวกดีกว่าค่ะ
ปลาแต่ที่มันทั้งแสนนึงเลยนะมันไม่แพงไปหน่อยเหรอ
คุณทีคะปาขอสักแปดหมื่นได้ไหมคะพอดีปาเองก็เพิ่งจะเปิดธุรกิจใหม่อะค่ะกำไรยังไม่มีเลยค่ะ
อืม อืม จริงๆผมก็อยากจะให้นะ แต่ว่าต้องรอคุยกับเจ้านายก่อน ว่าจะให้ได้ไหม หรือไม่พรุ่งนี้คุณสองคนลองมาไหมครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เจ้านายผมจะเข้าออฟฟิศพอดี
จริงเหรอคะงั้นพรุ่งนี้ปาเข้ามาพบเจ้านายคุณทีอีกครั้งแล้วกันนะคะ
ได้สิ เจ้านายผมอาจใจดี เขามีที่ตั้งหลายที่นะ บางทีเขาจะลดให้คุณปลาก็ได้นะ
ค่ะงั้นก็ขอบคุณนะคะ
ทันเลยเนาะ
ทันสิแกมันต้องทัน
โอเคโอเค ไป
อ้าว ยีเปิ้ลแกมาส่งไก่ย่างให้ลูกค้าที่นี่เหรอจ๊ะ
แล้วนี่พวกแกมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
แกก็ถามอะไรแปลกๆนะฉันมาสำนักงานเช่าตึกพวกฉันก็ต้องมาเช่าตึกดิไม่ได้มาขายไก่ย่างแบบแกนะ
ใช่ พวกฉันเนี่ยคนทำธุรกิจจะให้มันนั่งขายไก่ย่างแบบแกเนี่ยก็ไม่ใช่หรอก
จ้า ฉันก็แค่ถามพวกแกดูเฉยๆเท่านั้นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไร
อ้าวคุณลูกค้ามากันพอดีเลย แล้วนี่คุยกันแล้วใช่ไหมครับ
คุยอะไรคะคุยกับใคร
เอ้า ก็คุยกับเจ้านายผมไงครับ
เจ้านาย เจ้านายไหนอะคะ ป้ายังไม่เห็นเลยนะคะ
อืม
เห็นมีแต่แม่ค้าไก่ย่างเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็นี่แหละครับเจ้านายผม คุณเปิ้ล เจ้าของตึกเช่าครับ
อะไรนะครับ เปิ้ล เป็นเจ้าของตึกที่ให้เช่าเหรอครับ
เจ้านายเหรอ
นี่พี่ทีวันเนี้ยฉันอะนะเอาไก่มาฝากด้วยเกือบจะไม่ทันแล้วเนี่ยลูกค้าเต็มร้านเกือบหมดแล้ว
ขอบคุณมากครับเจ้านายกำลังอยากกินพอดีเลย เออนี่คุณปลาครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ส่วนลด ค่าเช่าตึกแล้วก็คุยกับเจ้านายผมได้เลยนะครับ ผมขอตัวกันนะครับ
เออเปิ้ล ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นเจ้าของตึกที่นี่อ่ะ
นี่พวกแกถึงฉันจะไม่ได้แต่งตัวสวยๆหล่อๆแบบพวกแกเนี่ยแต่ฉันน่ะก็มีธุรกิจเหมือนพวกแกนั่นแหละ แล้วธุรกิจของฉันเนี่ยนะมันก็ทำเงินให้ฉันได้ทุกวัน ถึงพวกแกจะมองว่ามันกระจอกก็ตาม
นี่เปิ้ล พวกฉันสองคนเนี่ยต้องขอโทษแกด้วยนะ ฉันพูดอะไรออกไปอ่ะอย่าถือสายนะ
ฉันก็ขอโทษแกด้วยนะเปิ้ล
ฉันน่ะไม่โกรธพวกแกหรอกแต่ส่วนเรื่องตึกอะที่พวกแกขอเนี่ยฉันน่ะก็ให้พวกแกตามปกตินั่นแหละแต่ว่าถ้าพวกแกเนี่ยขาดส่งเพียงแค่เดือนเดียวนะฉันน่ะจะขอยกเลิกสัญญาพวกแก
ขอบใจมากนะจ๊ะเพื่อน
นี่แล้วแกไม่รังเกียจฉันแล้วเหรอไงว่าฉันเนี่ยมีกลิ่นไก่ย่างเหม็นๆเนี่ย
อุ๊ยไม่รังเกียจหรอกแกฉันอยากกินไก่ย่างร้านแกจะตาย
ไก่หอมเนาะอืม